วิธีการถอนเงินออกจาก ระบบบัญชีธนาคาร paypal ของเรานะครับ อันดับแรกเลยนะกดตรงนี้เลยถอนเงินจาก paypal นะครับ พอกดแล้วก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็ให้เราอ่านดูนิดนึงธนาคารในประเทศไทยจะใช้เวลา 5-7 วันทำการนะครับ ค่าธรรมเนียมก็ฟรีสำหรับ 5,000 บาท ขึ้นไปนะครับหรือมากกว่า แต่ถ้าเราถอนน้อยกว่า 5,000 บาท นะครับ ก็จะเสียค่าธรรมเนียม 50 บาท นะครับ ก็วิธีการถอนเงินนะกดตรงนี้เลย ก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็ให้เราอ่านดูนิดนึงตรงเนี้ยว่าเขาบอกอะไรบ้าง การโอนเงินอาจจะใช้เวลาดำเนินการ 5-7 วันทำการนะ ก็จากยอด คงเหลือนี้ แล้วก็ใส่ไป ว่าเราจะถอนเท่าไหร่ ก็ใส่ไป ถึงเราก็เลือก อย่างเช่นเราใส่เลขบัญชีธนาคารของเราหลายหลายบัญชีเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกตรงนี้ แต่ผมมีแค่บัญชีเดียวผมก็ ไม่ต้องทำอะไร ไปกดดำเนินการต่อ แล้วก็อ่านดูนิดนึงตรงเนี้ย นะครับก็ มันก็จะบอกรายละเอียดจำนวนเงิน 16,261 บาท ชื่อบัญชีก็ชื่อธนาคาร บัญชีก็ว่าไป ต่อไปก็กดส่งนะครับ เงินจะเข้าก็ประมาณ 5-7 วันนั่นแหละครับที่เขาบอกนะครับ โดยปกติจะใช้เวลา 5-7 วันทำการ ก็นับจากวันนี้ที่เราถอนนะครับ ก็ให้เรารอดูประมาณ 5-7 วันเงินก็จะเข้าบัญชีของเราแล้ว ก็ ประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวมีอะไรสงสัยก็ สอบถามผมได้เลย โอเคครับ